ได้เกิดเหตุไฟไหม้ที่ห้องพักในสวนยางพาราค่ะ ซึ่งมีเด็กเสียชีวิตสองคนนะคะ ส่วนพ่อแม่เด็กก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ เช้าตรู่วันนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ก็ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักคนงานกรีดยางพารา ไม่มีบ้านเลขที่ในป่าสวนยางนะคะ ที่บ้านยางเกาะหมู่เก้าตำบลปลิกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา โดยมีผู้เสียชีวิตเป็นเด็กสองราย แล้วก็ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย จึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ พร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองสะเดาค่ะ เข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุ ก็พบว่าเป็นห้องแถวบ้านชั้นเดียวก่ออิฐค่ะ หลังคามุงสังกะสีสองห้อง เมื่อเจ้าหน้าที่นะคะได้เปิดประตูเข้าไปที่ห้องพัก ก็พบว่าภายในห้องค่ะมีร่องรอยฟูกที่นอน ถูกเพลิงไหม้ได้รับความเสียหาย แล้วก็พบผู้เสียชีวิตเป็นเด็กสองรายนะคะ ก็คือเด็กชายซาฟีรีนเจ๊แต่อายุห้าปี แล้วก็เด็กหญิงปาเดียเจ๊แต่อายุสามปีค่ะ ซึ่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่หน้าห้องพักค่ะ จากการสอบถามนายอับดุลเลาะห์เจ๊แต่แล้วก็นางใบดะพงนเรศชาวจังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของเด็กที่เสียชีวิตก็บอกว่าขณะเกิดเหตุค่ะ ทั้งสองคนก็ได้ไปกรีดยางพารา ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ เพราะว่าค่ะ โดยปกติต่อไปก็ได้มีการต่อไฟนะคะ จากแบตเตอรี่รถจักรยานยนต์ไว้เป็นแสงสว่างให้กับลูกคนเล็กซึ่งอายุสามขวบนะคะ เนื่องจากว่าหากไม่เปิดไฟไว้เด็กก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็ร้องไห้ค่ะ แต่ว่าในคืนนั้นเองนะคะไม่ได้ต่อไฟจากแบตเตอรี่ค่ะ แต่ว่าได้จุดเทียนไขแทนนะคะ โดยตั้งไว้ใกล้กับรถจักรยานยนต์ แล้วก็ได้ปิดประตูล็อกกุญแจด้านนอกไว้ เพื่อป้องกันลูกจะออกไปข้างนอกค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหลังกรีดยางนะคะ ก็ได้กลับมาพักเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เมื่อไขกุญแจเข้าไปก็พบว่าห้องพักเพลิงกำลังไหม้ค่ะ แล้วก็มีกลุ่มควันนะคะ เต็มไปหมดเลยทีเดียวค่ะ จึงได้ช่วยกันสาดดับน้ำดับเพลิงค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ไฟลุกลามไหม้บ้านนะคะ แล้วก็ได้พบกับร่างของลูกชายค่ะ นอนอยู่ใกล้ประตู แล้วก็ลูกสาวนอนอยู่ใกล้กับรถจักรยานยนต์ ด้วยความตกใจนะคะ จึงได้รีบอุ้มลูกทั้งสองคนออกมาจากห้องนอน ก็พบว่าเสียชีวิตแล้วทั้งสองคนค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวเองนะคะก็ถูกความร้อนไฟค่ะ ที่ถูกศพไหม้นะคะ แล้วก็บาดเจ็บที่บริเวณใบหน้าแล้วก็มือทั้งสองข้าง เบื้องต้นค่ะ เจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าเทียนไขที่พ่อกับแม่นะคะ ได้จุดทิ้งไว้เป็นแสงสว่างให้กับลูก เกิดล้มไปถูกฟูกที่นอน แล้วก็เกิดเพลิงไหม้ฟูกที่นอนนั่นเองนะคะ รวมถึงรถจักรยานยนต์ด้วย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เด็กนอนหลับไม่รู้สึกตัวค่ะ และห้องดังกล่าวก็ไม่มีประตูหลังนะคะ เข้าออกได้ทางเดียวก็คือทางหน้าบ้าน แต่ว่าพ่อกับแม่ก็ได้ปิดล็อกกุญแจเอาไว้นะคะ ซึ่งจะประสานเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ เพื่อที่จะหาสาเหตุอีกครั้งว่ามาจากอุบัติเหตุหรือว่าการฆาตกรรมค่ะ
ค่ะ เราสองคนก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ